สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ สวทช ค่ะ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน มูลนิธิ SOS และพันธมิตร เปิดตัวธนาคารอาหารของประเทศไทย เพื่อสร้างต้นแบบการส่งต่ออาหารส่วนเกิน สู่กลุ่มเปราะบาง มุ่งลดขยะอาหาร และลดการปล่อยก๊าซมีเทน จัดขึ้นณโรงเรียนคลองทรงกระเทียม เขตลาดพร้าว กรุงเทพค่ะ ดร.จุฬารัตน์ ตันประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือ สวทช ได้กล่าวว่า โครงการจัดตั้งธนาคารอาหารของประเทศไทย เกิดจากความร่วมมือระหว่าง สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ร่วมกับมูลนิธิ SOS และหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรือ สวก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตขยะอาหารที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงทางอาหารของประชาชนกลุ่มเปราะบาง จากข้อมูลที่ได้ศึกษาพบว่าประเทศไทยมีอาหารส่วนเกินมากถึงเกือบ สี่ ล้านตันต่อปี ในขณะที่ประชากรมีรายได้น้อยลง และมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาการเข้าถึงอาหารอยู่ถึง สามจุดแปด ล้านคน โครงการนี้จะช่วยสร้างต้นแบบระบบการบริหารจัดการอาหารส่วนเกิน ส่งต่ออาหารไปยังกลุ่มเปราะบางของสังคมไทย มุ่งลดปริมาณขยะอาหาร ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดอาหารส่วนเกินและลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอาหาร พร้อมกันนี้ทาง สวทช ยังสนับสนุนการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบริหาร ได้แก่ แพลตฟอร์มดิจิทัล แนะนำการจับคู่ความต้องการและอาหารบริจาคแบบอัตโนมัติ และแนวปฏิบัติอาหารปลอดภัย สำหรับอาหารบริจาคที่ต้องการให้คนในสังคม มีอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย มีโภชนาการที่ดี เสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนมีอาหารบริโภคที่ยั่งยืน ลดการสูญเสียอาหาร ลดการเกิดขยะอาหาร เกิดความมั่นคงทางอาหาร และสร้างความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่มูลนิธิ SOS มีการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นที่จะลดปัญหาขยะอาหาร และส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการกอบกู้อาหารส่วนเกินจากผู้ผลิตอาหารในเครือข่ายของหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร้านสะดวกซื้อ โรงแรม และร้านอาหาร ซึ่งเป็นผู้บริจาคอาหาร และนำอาหารเหล่านี้ส่งต่อให้กับเครือข่ายผู้รับบริจาคอาหาร ทั้งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ซึ่งกระบวนการกู้ภัยอาหารและการส่งต่ออาหารได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้แทนเอกชน ผู้ผลิตอาหารในการร่วมกันดำเนินการกู้ภัยอาหารจากการบริจาคอาหาร ก่อนเข้าสู่กระบวนการรับบริจาคอาหารที่ร่วมกับผู้นำชุมชน ปัจจุบันมูลนิธิได้ส่งต่ออาหารส่วนเกินไปแล้วให้กับชุมชนต่างๆมากกว่า สามพันหกร้อย แห่ง ซึ่งเท่ากับว่าได้ลดการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ตัน นอกจากนี้มีการดำเนินงานที่ผ่านมาอย่างเป็นรูปธรรมกับโครงการ บี เค เค Food Bank ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มีการนำแพลตฟอร์มแนะนำการจับคู่ความต้องการ และอาหารบริจาคแบบอัตโนมัติของ สวทช มาใช้งานร่วมกับแพลตฟอร์ม Cloud Food Bank หรือ ซี เอฟ บี แพลตฟอร์มองค์กรพันธมิตรต่างๆสำหรับแนวปฏิบัติอาหารปลอดภัยสำหรับอาหารบริจาค Food Safety Guideline จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการรับอาหาร การเก็บรักษาอาหาร การขนส่ง การแจกจ่ายอาหาร หลักปฏิบัติสำหรับผู้สัมผัสอาหาร เช่น การแช่แข็งอาหารส่วนเกินและติดฉลากใหม่ การระบุวันที่และระยะเวลาที่แนะนำ ข้อมูลเกี่ยวกับอันตรายและการควบคุมอันตราย เช่น สารเคมี สารก่อภูมิแพ้หลักปฏิบัติในการเตรียมอาหาร เช่น การทำละลายอาหารแช่แข็ง การทำให้สุก การทำให้เย็น การอุ่นร้อน การรักษาความปลอดภัยอาหาร ระหว่างขนส่งเป็นต้น ซึ่งสอดคล้องกับข้อกำหนดด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องของประเทศไทย เพื่อให้อาหารที่แจกจ่ายยังคงมีความปลอดภัยและเหมาะสมต่อการบริโภค ช่วยให้เกิดความมั่นใจทั้งต่อผู้ให้บริจาค และผู้รับบริจาค รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการบริจาคอาหารในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้โครงการการจัดตั้งธนาคารอาหารของประเทศไทยนับเป็นโครงการต้นแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของเทคโนโลยีในการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้บริจาคและผู้รับบริจาคผ่านระบบการบริหารจัดการที่โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้นับเป็นก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงสู่สังคมไร้ขยะอาหารและความมั่นคงทางอาหารของประเทศ ทั้งนี้ค่ะขอเชิญชวนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมสร้างสังคมไร้ขยะอาหารโดยนำร่องที่ชุมชนย่านลาดพร้าวเพื่อให้เห็นต้นแบบระบบการบริหารจัดการอาหารเพื่อส่งต่ออาหารส่วนเกินไปยังกลุ่มเปราะบางของสังคมไทย
วันนี้เรามาทำงานร่วมกับ สวทช นะครับ เรามาทำเขาเรียกว่าไงเป็นเรื่องของ Food Waste นะครับ เรามาทำอาหารเนี่ย เอาพวกวัตถุดิบที่หลาย ๆ บริษัทไม่ว่าจะเป็นโรงแรม Marriott ซี พี หรือ เค เอฟ ซี นะครับ หรือทาง อีออน เองก็ดีนะครับ ก็เอาวัตถุดิบนะครับ ส่วนที่ดีอยู่นะครับ เอามาทำอาหารนะครับปรุงเป็นเมนูใหม่ ๆ เพื่อจะเสิร์ฟให้กับชุมชนที่ลาดพร้าวนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ก็ในนามของอพมเขตลาดพร้าวนะคะ ที่ได้รับอาหารต่างๆจากบริษัทต่างๆอย่าง Marriott นะคะ แล้วก็ ซี พี นะคะ ทาง อีออน แล้วก็ในในของ เอ่อ เค เอฟ ซี เองนะคะ เฟรชเกตเองก็ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ อาหารที่นำมาเนี่ยเรานำมาแปรรูปด้วยส่วนหนึ่งนะคะ บางส่วนเนี่ยเรามอบให้กับกลุ่มคนเปราะบางไปทำอาหารทานที่บ้านนะคะ แน่นอนค่ะ เราไม่ได้ส่งเสริมเขาแค่ในส่วนของสารอาหารที่ เอ่อ ครบนะคะ เรายัง เอ่อ นำพาอาหารที่ปรุงสุกเหล่านี้เนี่ยไปเคาะประตูบ้านกับกลุ่มผู้ติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ โดยมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมของเราเนี่ยแหละค่ะ ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะเก็บภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งคืนกลับให้กับผู้บริจาคได้เห็นว่าอาหารของท่านได้ลงไปสู่กลุ่มเปราะบางจริงๆแล้วนะคะ